เหตุใดผู้หญิง จึงเข้าใกล้การตื่นรู้มากกว่าผู้ชาย บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น มีคำถามหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยครั้ง เหตุใดผู้หญิงจำนวนมาก จึงดูเหมือนเข้าใกล้ความตื่นรู้ได้ง่าย และเหตุใดพลังแห่งสตรีเพศ จึงมักถูกเชื่อมโยงกับความสงบนิ่ง ความละเอียดอ่อน และการยอมรับได้อย่างลึกซึ้ง คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องของการเปรียบเทียบว่า เพศหนึ่งเหนือกว่าอีกเพศหนึ่ง แต่เป็นการมองเห็นคุณสมบัติบางอย่าง ที่ดำรงอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งเปิดทางสู่ความตื่นรู้ ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น โดยในเนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการเรียบเรียงเนื้อหาบางส่วน จากหนังสือ The Power of Now โดย Eckhart Tolle หนังสือเชิงจิตวิญญาณเล่มหนึ่ง ที่กล่าวถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ และวิธีการที่มนุษย์จะสามารถหลุดพ้นจากการครอบงำของความคิด และความเจ็บปวดภายใน โดยที่เนื้อหานี้จะพาคุณเข้าสู่มุมมองที่อ่อนโยน ลึกซึ้งและเที่ยงตรง ที่ว่าทำไม พลังของความเป็นสตรีนั้น จึงอยู่ใกล้ความตื่นรู้มากกว่า โดยที่ใครหลายคนอาจไม่เคยได้รู้ตัว อุปสรรคของการตื่นรู้สำหรับหญิงและชายนั้น โดยแก่นแท้แล้วไม่ได้แตกต่างกัน หากแต่ตำแหน่งของน้ำหนัก และรูปแบบของความท้าทาย กลับมีไม่เท่ากัน โดยทั่วไปแล้ว ผู้หญิงมักมีความสามารถตามธรรมชาติในการรู้สึก และอยู่กับร่างกายของตนเองได้ง่ายกว่า จึงเข้าถึงภาวะแห่งการดำรงอยู่ หรือภาวะแห่งการเป็นได้รวดเร็วกว่า ด้วยเหตุนี้เอง วัฒนธรรมโบราณจำนวนมาก จึงเลือกใช้สัญลักษณ์ของเพศหญิง เพื่ออธิบายถึงความจริงอันไร้รูป ภาวะที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ความเป็นสตรี จึงถูกเปรียบเสมือนครรภ์แห่งจักรวาล เป็นผู้ให้กำเนิด หล่อเลี้ยง ค้ำจุน และรับคืนทุกสรรพชีวิต เมื่อวาระแห่งการเปลี่ยนผ่านมาถึง ในคัมภีร์เต่าเต็กเก่ง เต๋า ซึ่งอาจแปลได้ว่าการดำรงอยู่ ถูกกล่าวถึงว่าเป็นสิ่งอันไร้ขอบเขต ดำรงอยู่นิรันดร์ และเป็นมารดาแห่งทุกสรรพสิ่ง มนุษย์ยุคก่อนเข้าใจโดยสัญชาตญาณว่า พลังแห่งความไร้รูป ความเงียบสงบที่อยู่เบื้องหลังสรรพสิ่งทั้งปวงนั้น มีลักษณะของพลังสตรีในเชิงสัญลักษณ์ เพราะมันเปิดเผยผ่านความอ่อนโยน การยอมรับ ความสามารถในการโอบอุ้มทุกสิ่งไว้ โดยที่ไม่ต่อต้าน สรรพสิ่งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ล้วนต้องย้อนกลับคืนสู่แหล่งกำเนิดในที่สุด ทุกสิ่งสลายกลับคืนสู่เต๋า และมีเพียงเต๋าเท่านั้น ที่ดำรงอยู่ตลอดไป เมื่อแหล่งกำเนิดถูกมองว่าเป็นเพศหญิง ต้นแบบแห่งความเป็นหญิง จึงปรากฏขึ้นในสองมิติ ทั้งในเชิงจิตวิทยาและตำนาน เทพี หรือพระมารดาแห่งสากลจักรวาล มักมีสองด้านเสมอ ด้านหนึ่ง คือผู้ให้กำเนิดชีวิต อีกด้านหนึ่ง คือผู้รับชีวิตกลับคืน ต่อมาเมื่อมนุษย์เริ่มหลุดจากการเชื่อมต่อ กับภาวะศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน และปล่อยให้จิตใจเข้ามาครอบงำ ภาพลักษณ์ของพระเจ้า จึงค่อยๆถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นบุรุษ เป็นตัวแทนของอำนาจ การควบคุม และความเข้มแข็งแบบโลกวัตถุ สังคมจึงค่อยๆกลายเป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นศูนย์กลาง ในขณะที่พลังเพศหญิง กลับถูกกดทับและลดบทบาทลงไป อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การเรียกร้องให้ย้อนกลับไปบูชาภาพแทนใดๆ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือเทพี เพราะภาพแทนเหล่านั้น ก็ล้วนเป็นเพียงแนวคิด เป็นเพียงเหมือนกับแผนที่ ซึ่งอาจมีประโยชน์ในช่วงหนึ่ง แต่ย่อมที่จะกลายเป็นอุปสรรค เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าถึงความจริงโดยตรง ความจริงนั้นอยู่เหนือแนวคิด อยู่เหนือภาษา และอยู่เหนือภาพทั้งหมด สิ่งที่ยังคงเป็นความจริงอยู่เสมอนั้น คือพลังงานของจิตใจ ซึ่งมีลักษณะของพลังเพศชายเป็นหลัก จิตใจที่ต่อต้าน ต่อสู้ ต้องการที่จะควบคุม บงการ จัดการ และพยายามครอบครองความจริง นี่คือเหตุผลที่ภาพของพระเจ้าแบบดั้งเดิม มักปรากฏเป็นผู้ปกครองแบบปิตาธิปไตย ที่ต้องการควบคุม ลงโทษ และสร้างความหวาดหวั่น ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว คือการฉายภาพของจิตใจมนุษย์เอง การก้าวข้ามจิตใจ และกลับสู่ความจริงของการดำรงอยู่ จำเป็นต้องอาศัยคุณลักษณะที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง การยอมจำนนอย่างสงบ การไม่ตัดสิน ความเปิดกว้างที่ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามธรรมชาติ และความสามารถในการโอบอุ้มทุกสรรพสิ่ง ด้วยการรับรู้ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก โดยคุณลักษณะเหล่านี้ สัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับหลักการของพลังเพศหญิง พลังงานของจิตใจนั้นแข็งกระด้าง แต่พลังงานของการดำรงอยู่นั้นกลับอ่อนโยน ยืดหยุ่น และทรงพลังอย่างไร้ขอบเขต แม้ผู้หญิงจะมีศักยภาพโดยธรรมชาติ ในการเชื่อมต่อกับพลังแห่งการดำรงอยู่ได้ง่ายกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ผู้หญิงทุกคนจะตื่นรู้ หรือผู้ชายจะไม่สามารถเข้าถึงการรู้แจ้งได้ ความแตกต่างที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เพศ แต่อยู่ที่ระดับของการระบุตัวตนกับจิตใจ ผู้ที่ระบุตัวตนกับความคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ย่อมอยู่ห่างจากการรู้แจ้งได้พอๆกัน อย่างไรก็ตาม โดยโครงสร้างทางจิตวิทยาและพลังงานแล้ว ผู้หญิงมักอาศัยอยู่ในโลกของความรู้สึก มากกว่าโลกของแนวคิด และความรู้สึกนั้น ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ ในขณะที่ความคิด มักจะล่องลอยไปในอดีตหรืออนาคต การอยู่กับความรู้สึก จึงเป็นการอยู่กับตอนนี้โดยไม่ต้องพยายาม และการอยู่กับปัจจุบันนั้น ก็คือประตูที่นำไปสู่การรู้แจ้ง อย่างไรก็ตาม แม้ผู้หญิงจะมีศักยภาพดังกล่าว อุปสรรคสำคัญที่ฉุดรั้งผู้หญิงจำนวนมากเอาไว้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ร่างกายแห่งความเจ็บปวด ซึ่งมีทั้งมิติส่วนตัว และมิติร่วมหมู่ ความเจ็บปวดร่วมหมู่ของเพศหญิงนั้น คือร่องรอยลึกที่ถูกสั่งสมมาหลายพันปี จากการถูกกดทับเอาไว้ การถูกใช้แรงงาน การถูกล่วงละเมิด การสูญเสียลูกหรือคนรัก และความยากลำบากนานาประการ ในช่วงเวลาก่อนหรือระหว่างการมีประจำเดือนนั้น ความเจ็บปวดร่วมหมู่นี้มักตื่นขึ้นมาอย่างชัดเจน และดึงให้ผู้หญิงจำนวนมาก ตกลงไปสู่ภาวะไร้สติได้โดยง่าย ความหงุดหงิด ความโกรธ หรืออารมณ์ที่เอ่อล้นขึ้นมาอย่างฉับพลัน สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งผิดปกติแต่อย่างใด หากแต่คือเสียงสะท้อนของพลังงานเก่า ที่ต้องการการรับรู้และการปลดปล่อย ความท้าทายก็คือ หากไม่มีสติแล้ว ร่างกายแห่งความเจ็บปวดจะเข้ามาแทนที่ตัวตน และทำให้ดูราวกับว่า เสียงภายในนั้นคือคุณ ทั้งที่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงพลังงานเก่า ที่ต้องการความสนใจเพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไป เมื่อผู้หญิงเริ่มมีสติทันต่อสัญญาณแรกของความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความอึดอัดในร่างกาย หรืออารมณ์ที่ผุดขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เพียงแค่เฝ้ารู้ และยอมรับอย่างเต็มที่ พลังงานเหล่านั้นก็จะเริ่มสลายตัว และแปรเปลี่ยนเป็นแสงแห่งความตื่นรู้ โดยยิ่งการตระหนักรู้นั้นลึกเท่าใด ความเจ็บปวดเก่าๆ ก็จะยิ่งถูกหลอมรวมกลับคืน กลายเป็นพลังงานใหม่ที่สงบนิ่ง และเบิกบานมากขึ้นเท่านั้น เมื่อสามารถอยู่กับพลังงานเหล่านี้ได้อย่างรู้ตัว ช่วงเวลาของการมีประจำเดือน ก็จะเปลี่ยนจากความยากลำบาก กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อย การเปลี่ยนผ่าน และการให้กำเนิดความสำนึกรู้ใหม่ภายใน มันกลายเป็นช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เผยให้เห็นพลังของสตรี ทั้งในมิติของความอ่อนโยน และในมิติของความเป็นหนึ่งเดียว ที่อยู่เหนือเพศสภาพทั้งปวง ในความสัมพันธ์ที่มีคู่ครอง ที่ซึ่งตื่นรู้และเติบโตไปด้วยกัน อีกฝ่ายหนึ่งสามารถช่วยรักษาพื้นที่แห่งความนิ่งรู้นี้ไว้ ในช่วงที่ร่างกายแห่งความเจ็บปวดตื่นขึ้นมา การยืนอยู่ด้วยความตระหนักรู้ โดยไม่ตอบโต้ ไม่ถอยหนี ไม่พยายามที่จะแก้ไข คือการเยียวยาที่ลึกซึ้งที่สุด โดยในทางกลับกัน ผู้หญิงเอง ก็สามารถเป็นพื้นที่แห่งการรับรู้ให้กับคู่ของตน ในยามที่เขาถูกครอบงำโดยความคิดด้วยเช่นกัน โดยเมื่อทั้งสองต่างเกื้อหนุนกันเช่นนี้ สนามพลังแห่งความรู้สึกตัวอันบริสุทธิ์ก็จะค่อยๆก่อรูปขึ้นระหว่างกัน ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความขัดแย้ง และไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่ความรัก สามารถจะดำรงอยู่ในพื้นที่นั้นได้ ความสัมพันธ์จึงไม่ใช่เพียงความผูกพันทางอารมณ์ แต่กลายเป็นวังวนแห่งการตื่นรู้ ที่มีพลังในการเยียวยา ไม่เพียงแต่ผู้ที่อยู่ภายใน หากยังแผ่ขยายออกไปสู่ผู้คน และโลกโดยรอบด้วยเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้ว การตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องของเพศ ไม่ได้แยกระหว่างหญิงชาย หากแต่เป็นเรื่องของการคลายการยึดมั่นในจิตใจ และการกลับมาสัมผัสกับความจริง ของการดำรงอยู่โดยตรง พลังของหญิงและชายนั้น ไม่ได้เป็นคู่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง หากแต่เป็นสองขั้วของพลังเดียวกัน ที่ต้องการการรับรู้และการหลอมรวม โดยเมื่อความอ่อนโยน ไม่ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ และในความเข้มแข็ง ก็ไม่ถูกมองว่าเป็นความแข็งกระด้าง การดำรงอยู่อย่างแท้จริง ก็จะเริ่มเผยความสมดุลออกมา ความนิ่ง ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และการยอมรับอย่างแท้จริง จึงไม่ใช่เพียงคุณลักษณะของผู้หญิง หากแต่คือประตูสากล ที่พร้อมเปิดให้กับมนุษย์ทุกคน ได้ก้าวพ้นการแบ่งแยกภายในตนเอง และเมื่อการต่อต้านค่อยๆสงบลง เมื่อร่างกาย ความรู้สึก และจิตใจได้รับการโอบอุ้ม ด้วยการรับรู้ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ชีวิตธรรมดาในแต่ละวัน ก็จะกลายเป็นพื้นที่แห่งการตื่นรู้ โดยที่ไม่ต้องประกาศตัวแต่อย่างใด การตื่นรู้นั้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคุณให้เป็นใครคนใหม่ แต่ค่อยๆพาคุณให้กลับคืนไป กลับสู่สิ่งที่คุณเป็นโดยตลอดมา คือการมีอยู่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องการการควบคุม และไม่ต้องแยกขาดจากสิ่งใด เพราะในความเงียบงันนั้นเอง ความจริงได้อยู่ตรงหน้านี้เสมอมา รอให้การต่อต้านสิ้นสุดลงเท่านั้นเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ